อ่ะอธิบายมึงจมเลย
เออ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 
ดนเลย
อ่าครับบังไฟพี่บ้าครับผม
เออมึงไม่พี่บ้า
ค่ายได้เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตูดค้างพี่
ค่ายทิว ค่ายทิวสนิเกอร์
เขาสิว่าไปขายเกือบนะยังไม่เห็นบังไฟเขาสิว่า
มาครับ มันติดติดบลวัดมือ
จุดจุด ถอยหลังลงจากฐาน
บ่ไป
ขึ้นเร็วๆลงเร็วๆ
ลงซาซาซา ซูมเข้าไป ซูมเขาเออ ติดบ่ล่ะ
จูนไหม ยังแดงอยู่
เออจุดไม้ยังแดงอยู่แนวไหนเดี๋ยวนี้
อ้าวไปบ่ไป
ว่า
ยังควันอยู่
บอกว่าสุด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 เลยมือมือแห้งมันเข้าไป
มัดแน่นโพดเฮ้ย
โคตรแห้งมือมึง บังมึงกูบอกเลยแตก กูบอกเลยบังไฟไงแตก